สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทานร้านอาหารญี่ปุ่นชินคันเซ็นนะคะ ร้านนี้นะคะอยู่ที่เมืองเอกจังหวัดปทุมธานีใกล้มหาวิทยาลัยรังสิตเลยค่ะ ที่นี่มีบุฟเฟ่ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทานบุฟเฟ่ค่ะ เราเน้นเบาๆนะคะ ก็คือตามสั่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นซูชิแซลมอนและปลาดิบนะคะ คำใหญ่นะ อันนี้คือราคานะคะ ชาเข้มข้นมาก อันนี้คือลองซูชิปลาไหลญี่ปุ่นย่างนะคะ ราคา 69 บาท ซึ่งดีมากนะ อร่อยมาก ทาโกยากิค่ะ แป้งอร่อย รสชาติดีเลยค่ะ
แป้งดีมาก อร่อยมาก
ยำแซลมอนก็อร่อยค่ะ แล้วก็เป็นยากิโซบะ ร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ หมดโควิดแล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย